ตรงกล่องอ่ะไม่รู้น่าจะเป็นพี่หนุนนะ
ดีเฮดว่ะ
มีโอกาสเป็นพี่หนุนประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยไหวไหมเนี่ย
เยอะๆเนี่ยหนึ่งสอง
หวั่นนะอันนี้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 จากใจนะหวั่นจริงนะ
หกตัวเฮียเราสี่
เนี่ย กูหวั่นเบอร์สิบสามเนี่ย
มันมารับแล้วมันมารับแล้วเออเล่นลองเล่นก็ได้ไหวอยู่ เดี๋ยวผมผมหัวหน้าตีเอง
ไม่ในตีเรารับตีนี่ไง
อ๋อพี่หนุนละตีมาเลยได้เก้าเลขสิบเลขแปดโอ้โหเฮีย
ไม่มันไหวไหมเนี่ย
เซิร์ฟเด้งอย่างเยอะเลยว่ะ
มึงจะบ่นอะไรเขาวะ
เออจริงไอ้เหี้ย เหมือนไม่มีส้นมือส้นตีนยิงไงควาย
ไม่ไหวนะ
ควยเหมือนมือเราเป็นง่อยอ่ะ
ดันแล้ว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 
หลังบ้านมารับพี่ผมป่าไม่ได้นะต้นไม้ล็อก
เฮ้ยกูเล่นตู้เย็นเนี่ยมาช่วยกูหน่อยดิ
ช่วยอยู่
เข้าทางหลัง
ไป
ยิงฟรีเลย เล่นหน้าบ้านเอาไว้
ตายหนึ่ง
กูจะตายกูจะตายเปิดเอาอ่ะมาแล้ว
ตายหนึ่ง
สวย
โอ้โหตายเหี้ยหน้าลอยนั่น
ไปเช็คตู้เย็นหน่อยตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็นเข้าแล้วตู้เย็นเข้าแล้ว ตู้เย็นเข้าแล้ว
ตายสอง
สวยพี่วินข้างในบ้าน
เจ็บ
ตายพี่วิน
ตายสาม
หมดหมดนะเนี่ย
ไหว
หมดแล้ว
หมดนะพี่วิน
สกาสกาสกาฟ้า
ตัวนี้เกิดไหนวะ
พี่วินเก็บ
ในห้องตู้สองก็บอกเลย
อุ้ยไอ้ไอ้กันโอ้โหไอ้ตัวนี้กูยิงแต่ของระเบิดไอ้สัส
อ่ะ เก็บเก็บ
กัน
ว่า
เอ็งเก็บของในบ้านไอ้ตรงห้องตู้ดิสเลยสกาฟ้าสองเซตเลย
ดูแล้วเลย
นอนดิสนอน
การการต้องดิสการต้องดิสการต้องดิสกัน
ไม่พี่นอนรวมดิสพุ่มเลยไม่ไม่เห็นหรอก
เก็บอยู่
มันเกิดตรงไหนวะมันเกิดที่เราเลย
มาพี่หลังบ้านมา
เหี้ยแม่งคิดจะยัดก็ยัด
ต้องรวมดินนะถ้าไม่งั้นไม่ไหวนะแปดห้าเข้านะ
ไม่ได้พี่วินนี่เฮียพี่กดดิสเลย
มันเข้าหน้าบ้านแล้วมันไปทางบ้านตู้
พี่วิน ผมดิ
นอนดิสพุ่มเลยพี่
พูดไม่ได้เลยมันจะส่งบั๊กเดียผมดิสแล้วนะพี่วิน
พี่ดีไม่ได้
โอ้พี่วินดิสไม่ได้ มันมามันมาเติมเร็วจัดเลยหน้าดำ
ตายหนึ่ง
เฮ้ยโอ้ลงรถเข้าจริงเลย
ตาย
เงินวิ่งล้างก่อน
ผมตายไม่เปิด
พี่วินดิสเลยก็ได้นะพุ่มอ่ะ เพราะมันเจ็บไม่ไหวแล้วมันเยอะเกิน
พี่วินระวังนะมันตามไปพี่มันอยู่ห้องตู้
ไม่พี่กดวิ่งกดเข้าไปแล้ววิ่งเต็มมาเดี๋ยวมันก็ไม่รู้นะ
คุมเลยเฮียได้เลยโคตรน้อยเลยอันนี้ไม่ต่อย
ตายสัตว์สวยพี่วินชุดเต็มแตกผมยิงชุดเต็มแตก
ตายหนึ่ง
แล้วผมลงตัวเปล่าได้ไหมเพราะตัวนี้มัน
ขึ้นมาแล้วข้างโรงพยาบาล
พี่แดนฝั่งซ้ายนะผมด้วยนะ ตายพี่แดนตายหนึ่ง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 
ไอ้เหี้ยบ้านบ้านดำ ไอ้เหี้ยสองชั้นเคาะกู
ตายหนึ่งพี่แดนตายหนึ่งพี่แดน เขาไปเจ็บปะไปเจ็บปะ
โหเฮียสองตัวมันลงมาเอา
เยอะเยอะไอ้วินเยอะเยอะแป๊บนึงชักไม้โก้ ไอ้วินเยอะเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยมันวิ่งไปเฮ้ยมันวิ่งไปไอ้โรงพยาบาลวิ่งไปพี่เฮ้ยของฉันวิ่งไป
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ขอหน่อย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 
พออยู่พี่พออยู่ พี่เตือตาย
ลงมาวิ่งมาเหรอ
ไม่ใช่ของฉันวิ่งไปหน้าโรงพยาบาลเจอ
พี่พี่เนียนข้างในก็ได้นะเนียนข้างในก็ได้นะ รอให้มาตีกันพี่ข้างนอกอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตายตายหนึ่ง พี่พี่ปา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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
ตายห หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตายสวย
สวยสวยหมดหมด เดี๋ยวเรามา
ไอ้นี่ใจหนึ่งเลยวินวินเคลียร์ของไปวิน
หลังโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
เฮ้ย
วินเคลียร์
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โรงพยาบาลเข้าแล้ว
คนไปวิน
กูยิงหมดเลยเพื่อน
โรงพยาบาลเข้าไปแล้วโรงพยาบาลเข้าไปแล้ว
วินเคลียร์คนไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเคลียร์ของให้เข้าใจไหม
โรงพยาบาลเข้าไปแล้วมันอยู่ข้างในแล้ว
เจ็บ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 สวย
สวยตายหมดไอ้สัตว์มาดิพวกกู
หลังโรงพยาบาลมา
วินวินวิน
เอ็นซี
หลังโรงพยาบาลมาหลังโรงพยาบาลมา
พวกกูเอ็นซีมึงเข้าใจไหม
เก็บโล่เลยนะ
เฮ้ยฟังนะมึงเก็บของกูไปเลยใครเก็บของกูได้เก็บของกูไปเลย
หลังโรงพยาบาลมา
ใครดูเนี่ย
ได้ยินไหม
พี่หลังโรงพยาบาลมาปาดดิ
เฮ้ย
เออมึงเงียบปากแล้วมึงเก็บของไปดิ
ก็ลงก็ปิดไงก็ต้องปิดไง
ของใครเนี่ย
กูหายาอยู่เนี่ยหายาไม่เจอ
ไปพี่ไปไปสองคนผมไปใครจะไป
มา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 
มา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 
ไปหนึ่งสองเลย ยิงไปเลยยิงไปเลยเดี๋ยวผมถ่ายไป
หมดยัง
ไปไหนแล้ววะพี่ออกไปหลังแล้วฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นแล้ว
ข้างหลังฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยถ่ายแม่งเลย
จะตาย โอ้โหไม่ตายวะ
รถยี่สิบรถยี่สิบรถ
ตาย
ตาย
ยี่สิบ
ตาย
ตายตาย
สวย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 
สัตว์มาดิพวกกูเอ็นซีไอ้เหี้ย
โอ้หินสามเกิดหินสามเกิดเต็มเลย
เย็ด
เก็บเก็บเฮ้ยมันเข้าหลังมันมันเข้าหลังบ้านแล้วพี่
มันเข้าข้างหลังอะจะมันจะเล่นกับเราได้ไหมเราเล่นได้ไหม
เฮ้ยลงรถมา
พี่แดนมีโล่ป่ะพี่แดน
มีอยู่
เหี้ย
แต่
ตายหนึ่งตาย
แต่ว่า
อ้อมไกลๆหมดเลยมันอ้อม
พี่พี่ต้องใช้
แต่ว่าอยากแม่แม็ก
ไกลๆหมดเลย
มาหลังบ้านนะ
พี่
โอ้ยเฮียมันดันมาเต็มเลยไอสัตว์หลัง
หลังบ้านหลังบ้าน
พี่ขอเก็บสไลด์สามสิบหน่อย
โรงพยาบาล
เออหมด
มาหาผมแล้วหาผมแล้วหาผมแล้ว
ไม่บ้านดำเราบ้านดำเรามีแต่พี่เราได้ง่าย
โอ้ยเฮียกู
ไม่ใช่หมายถึงว่าบ้านดำเรามีอ่ะ
กูไม่น่ารอด
เออบ้านดำเรามีแต่แม็กปืนไม่มีพี่
หลังบ้านเยอะมาก
เอ้า
เพื่อนสู้ๆนะสู้ๆนะเพื่อนสู้ๆนะสู้ๆนะสู้ๆนะ
หยอกหยอก
ที่ไหนพี่
ว่าหลังบ้านแตกหลังบ้านกูแตกแน่
สู้ๆนะสู้ๆนะ
หลังบ้านมันไปหลังรถพี่
พี่อะไรดี
พี่แดนหน้ารถพี่แดน
กันนะ
หลังบ้านอยู่ในรถพี่
หน้ารถพี่
หน้ารถแล้วเหรอ
ขอแม็กหน่อยขอแม็ก
กันยิงกับรถไหม
ตีนตีนโผล่ตีนโผล่อยู่
แม็กแม็กหมดขอแม็กหน่อยเพื่อนขอแม็กหน่อย
มันมันปีนมันปีนพี่
หน้ารถพี่
ยิงบนรถกันยิงบนรถไหม
คอดิโอมี
บนหัวบนหัวบนหัวพี่วิน
บนหัวตัวนึงอันนี้มั้งน่ะเจ็บเจ็บไปตายตายตายนี่แตก
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
บนหลังคานี่แตกแล้วพี่
โอ้โหกูตายกัน
โอ้ยเฮียหัวยังโผล่เล่นอย่างโง่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง มียาป่ะพี่วิน
หลังคาตัวนึงบนหลังคาตัวนึง
มียาไหม
ฮันนี่โอโดนเอฟดียิง
โอ้โดนเอฟดี
ไอ้สายฟ้าเดี๋ยวผม
ล็อก
ฮัลโหลพี่วินมีมียาป่ะ
ด่ามันก่อน
ตายหนึ่ง
ยาหมดอ่ะ
สายฟ้าลูกกะหรี่
โอ้โหไอทิศเต็มตัว
มีใครมียาไหมพี่ในบ้านอ่ะ
รับแรงกระแทก
วัน
ข้างบนตายข้างบนตาย
สวย
ถอยไป
พี่ขอแม็กหน่อยขอแม็กหน่อยขอแม็กหน่อย
กูก็ไม่มีวิน
เออแม็กจะหมดเลย
ไอ้ยิงไม่ได้ก็เก็บดิเก็บได้ปะ
ยาไม่มีเลยว่ะใช่ไหม
แม่ใครอยากได้แม็กยาพี่มาทิปโซนเลยเว้ย
กี่ตัววะเนี่ยไอ้เหี้ย
มาแล้วค่ะข้างหน้ามาแล้วข้างหน้ามาแล้วช่วยหน่อย แม็กไม่มีประเด็นอะประเด็นหลักประเด็นใหญ่ที่สุดอะ
เอ้ยโรยมาฮันนี่โรยมาผม
เจ็บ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 
อันนี้แตก
กูตาย
สวยสวย
กูไม่มีแม็กไอ้ซัด
ข้างหลังจะเข้าข้างหลังจะเข้าฟังข้างหลังจะเข้า
แต่ว่าบนบ้านไม่มีแล้วอ่ะ
แดน
มีตัวเดียว
บนบ้านไม่มี
ชิดหน้าประตูแล้วไปเก็บ
พี่ตายพี่ตาย
ดูอยู่เนี่ย
เอา
ก็มาเล่นทางนี้มันลงมาแล้ว
ตัวอย่างเงี้ย
มีลงมีมีลงรถสองตัว
เปิดเลย
เคทูบีเค
หลังบ้าน
ทู บี เค ทู บี
ว่าไงพี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาหน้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 าเจอหน้าเจอ เค ทู บี
พี่จะตายเฮีย
ยากว่ะ
ตาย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 
ข้างหน้าข้างหน้าเข้าข้างหน้าเข้าเค ทู บี หน้าเข้าหน้าเข้า สวย เค ทูบี
ตาย
กันยิงลง
สวยนะสวยสวยสวย
ได้ไหมเฮีย
สวยสวย
เก็บเล่นเก็บเล่นเก็บเล่น
โอ้มันใส่มันใส่มันใส่พี่ว่ะ
สการไหนแตกสการไหนแตก
ไป เติมแล้ว
ตายหนึ่งหน้ากากฟ้าแตก
ตาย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 หมดตายหมด
เฮ้ยข้างหลังไม่ตัวนึง
ไปพี่เฮีย
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
ฮัลโหลฮัลโหลเก็บของดิได้ปะเก็บของดิได้ปะ
เฮ้ยข้างหลังจะเข้า
เข้าบ้านดำให้หน่อยดิ ไอ้เฮียอะไรมาดักบ้านดำเยอะเออมา
หลังบ้านจะเข้า
บนบ้านเอ๊ะบนหลังคาบนหลังคา
จะได้ยินไหมเนี่ย
นี่นี่นี่ หลังคา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตาย
หลังคาโดนหลังคาโรยโรยแล้วพี่โรยแล้ว
ราคาตาย ตายสองตายสองบ้านตายสองโอ้ไม่ตายตัวเดียว
เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็ก
โอ้ตัวเดียวจัดตัวเดียว
อยู่ไหนพี่
เยอะว่ะ ตายสาม ตายสี่ กูนี่เบื่อความเก่งกูจริงๆเลยเว้ย